ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเรานอนหลับไปแล้ว ตื่นมาจะตื่นด้วยอารมณ์อย่างไร อย่าท้อสิ สมัยอาตมาเป็นนักเรียน ครูสอนให้ร้องเพลง แสงทองที่ส่องลงมา เสียงไก่ขันจ้าไปทุกฐานถิ่น เช้าตรู่ได้เวลาหากิน ต่างตัวต่างบินออกไปจากรัง คุยไปก็เขี่ยกันไป มิได้สนใจภาวะผวัง พลบค่ำได้เวลาถึงรัง นอนระวังคอยฟังศัตรู สัตว์ที่มีปีก สัตว์ที่แข็งแรง ไม่กลัวพระอาทิตย์ รอเมื่อว่าอาทิตย์จะสว่างเมื่อไหร่ เกิดมาเป็นคน ตื่นมาอย่าท้อ ตื่นมาอย่าหน้าเศร้า อย่าหงอยเหงา อย่าเจ้าจุก อย่าระทมอมความทุกข์ อย่าคลุกคลุยทอดหุยหนา ตื่นมาตั้งหน้าชื่น ยิ้มระรื่นชื่นอุรา แน่วแน่แก้ปัญหา ด้วยมือขาปัญญาเอ่ย ถ้าหากว่าเราท้อตื่นมาทำไม หลับยาวไปเลย จิตจะได้ไม่สัมผัสกับความทุกข์ท้อ แต่ถ้าตื่นมาแล้ว ต้องเอารอยยิ้มมาแก้ทุกข์ และแสดงอุปนิสัยของความเป็นนักสู้ ถ้าตัวเราเองไม่สู้ ใครก็จะมาสู้กับเรา